Nissan Leaf จากผู้บุกเบิกสู่การเดิมพันครั้งใหม่เพื่อความอยู่รอดในสมรภูมิ อี วี All New Leaf โฉมใหม่หมดจด ชาร์จไววิ่งไกลขึ้น และนี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ แต่หมายถึงการกอบกู้วิกฤตทางด้านการเงินและยอดขายที่กำลังเผชิญ และการกลับมาในครั้งนี้กำลังถูกจับตามอง ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบ Nissan Leaf ได้สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตเพื่อจำหน่ายแบบ Mass Product รุ่นแรกๆของโลก การเปิดตัว Leaf เปรียบเสมือนแสงแรกแห่งรุ่นอรุณของรถยนต์ไฟฟ้า เป็นความกล้าหาญที่ท้าทายขนบเดิมๆ และสร้างแรงกระเพื่อมให้ผู้คนทั่วโลกหันมาสนใจรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานสะอาดมากขึ้น Leaf ได้รับการยอมรับในฐานะผู้บุกเบิกอย่างแท้จริง และเคยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในโลกในช่วงหนึ่ง สะท้อนถึงวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำของ Nissan ในขณะนั้น แต่อย่างไรก็ตามความรุ่งโรจน์ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป หลายปีที่ผ่านมา Nissan Leaf เริ่มเผชิญกับความท้าทายรอบด้าน ยอดขายทั่วโลกลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในตลาดสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และยุโรป สาเหตุหลักนั้นมาจากการที่ตัวรถเริ่มล้าสมัยเมื่อเทียบกับคู่แข่งหน้าใหม่ๆ ทางในด้านระยะทางที่ขับขี่ได้น้อยกว่า เทคโนโลยีการชาร์จแบบ CHAdeMO ที่ไม่แพร่หลายเท่าไหร่นัก และการออกแบบที่ไม่ตอบโจทย์ตลาดเท่าที่ควร สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเมื่อ Nissan โดยรวมประสบปัญหาวิกฤตทางด้านการเงินอย่างหนัก บริษัทรายงานผลประกอบการขาดทุนและกระแสเงินสดอิสระติดลบในธุรกิจยานยนต์ นำไปสู่การปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ รวมไปถึงการลดพนักงานหลายหมื่นตำแหน่ง และลดจำนวนโรงงานการผลิตลง ในขณะเดียวกันสมรภูมิรถยนต์ไฟฟ้าก็ทวีความดุเดือดขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โดยเฉพาะการรุกคืบอย่างรวดเร็วของผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ทั้งจากสหรัฐอเมริกาอย่างเทสลาและประเทศจีน เช่น บี วาย ดี ที่สามารถพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยและราคาที่แข่งขันได้ ทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ดั้งเดิมรวมไปถึง Nissan ต้องเผชิญกับการสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดอย่างหนัก Nissan ซึ่งเคยเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม อี วี กลับต้องดิ้นรนเพื่อรักษาตำแหน่งในตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แต่แม้ว่าจะเจอกับการแข่งขันที่สูงและปัญหาถาโถมมากมาย Nissan ก็ดูเหมือนว่าจะยังสู้ต่อ ท่ามกลางสมรภูมิที่ถาโถม Nissan ได้เปิดไพ่ใบสำคัญ นั่นก็คือ All New Nissan Leaf Generation ที่ สาม ซึ่งเตรียมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการทั่วโลกในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า และคาดว่าจะเริ่มวางจำหน่ายจริงในบางตลาดในปี สองพันยี่สิบ หก การกลับมาในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมเล็กน้อย แต่เป็นการเกิดใหม่อย่างแท้จริง โดยมีเป้าหมายเพื่อทวงคืนความเชื่อมั่น และส่วนแบ่งการตลาดกลับคืนมา All New Nissan Leaf นั้นได้พลิกโฉมจากเดิมที่เป็นรถแฮชแบ็กสู่การเป็นรถยนต์ crossover เอส ยู วี ที่ทันสมัย และตอบโจทย์ความนิยมของตลาดในปัจจุบันมากขึ้น สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม ซี เอ็ม เอฟ อี วี ใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับ Nissan Ariya การเปลี่ยนแปลงนี้มาพร้อมกับการปรับปรุงครั้งใหญ่ในทุกมิติ และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นของ All New Nissan Leaf Generation ที่ สาม เพื่อให้แข่งขันได้ตัวรถมาพร้อมกับระยะทางการขับขี่ที่ก้าวกระโดด คาดว่าจะวิ่งได้ไกลถึงประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ไมล์ หรือว่าประมาณ หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี หรือประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยสิบ ไมล์ ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน อี พี เอ ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากจากรุ่นปัจจุบัน การชาร์จไฟที่รวดเร็วและสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยสามารถเพิ่มระยะทางได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไมล์ หรือ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยใช้เวลาชาร์จเพียงประมาณ สิบสี่ นาทีเท่านั้น และสำหรับตลาดสหรัฐอเมริกา Nissan จะเปลี่ยนไปใช้พอร์ตชาร์จแบบ เอ็น เอ ซี ทำให้ตัวรถสามารถเข้าถึงเครือข่ายซูเปอร์ชาร์เจอร์ของ Tesla ได้โดยตรง ระบบส่งกำลังแบบใหม่แบบ ทรี in วัน ที่รวมเอาระบบขับเคลื่อนไว้ในชุดเดียวกัน ทำให้มีขนาดกระทัดรัดขึ้น และส่งกำลังได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร มีการปรับปรุงค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศที่ต่ำเพียง ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดสองหก ซี ดี ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและระยะทางการขับขี่ได้ไกลมากขึ้น ส่วนภายในห้องโดยสารคาดว่าจะมาพร้อมกับระบบ Infotainment ที่ใช้ Google เป็นพื้นฐาน และระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง ProPilot Assist เวอร์ชันใหม่ รวมไปถึงมีความเป็นไปได้ที่จะมีตัวเลือกระบบขับเคลื่อน e-Force ในรุ่นท็อป สำหรับการเปิดตัวของ All New Leaf ในรอบนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งของแผนฟื้นฟูธุรกิจครั้งใหญ่ของ Nissan ที่เรียกว่า Re-Nissan และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ระยะยาว Nissan Ambition สองพันสามสิบ ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ และการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคของยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งการเปลี่ยนจากรถแฮชแบ็กเป็น crossover เอส ยู วี ทำให้ Leaf ใหม่สามารถแข่งขันในตลาดที่มีขนาดใหญ่ และเติบโตอย่างต่อเนื่องได้โดยตรง เนื่องจากความนิยมของรถยนต์ เอส ยู วี นั้นได้รับความนิยมขึ้นอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงด้านระยะทางการขับขี่ ความเร็วในการชาร์จ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ช่วยลบภาพจำเดิมๆของ Leaf รุ่นเก่า และทำให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้อย่างสมน้ำสมเนื้อมากขึ้นในยุคนี้ การใช้แพลตฟอร์ม ซี เอ็ม เอฟ อี วี ร่วมกันกับ Nissan Ariya ช่วยลดต้นทุนการพัฒนาและการผลิตลง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในภาวะที่บริษัทต้องการควบคุมค่าใช้จ่าย ซึ่งทาง Nissan เองก็มีฐานลูกค้าและความเชื่อมั่นในระดับหนึ่ง การนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจและมีคุณภาพสูง จะช่วยฟื้นฟูความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่มีต่อแบรนด์ Nissan มากขึ้นไปอีกขั้น แต่อย่างไรก็ตามหนทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความท้าทาย การแข่งขันในตลาด อี วี ยังคงรุนแรง และ Nissan จำเป็นต้องกำหนดกลยุทธ์ราคาที่เหมาะสม รวมไปถึงสร้างการรับรู้และความต้องการในตลาดให้ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่ง All New Nissan Leaf นั้นจึงไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามครั้งสำคัญของ Nissan อีกครั้ง ในการพลิกฟื้นสถานการณ์ทางด้านการเงินและยอดขายที่ย่ำแย่ การเดิมพันในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของ Nissan ในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และทั่วโลกต่างจับตามองว่าใบไม้ใบใหม่นี้จะสามารถผลิดอกออกผลและนำพา Nissan กลับมายืนหยัดอย่างแข็งแกร่งได้อีกครั้งหรือไม่ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับ All New Nissan Leaf ที่กำลังจะกลับมาอีกครั้งในช่วงปลายปีนี้ พวกเขาจะสามารถกลับมาเป็นผู้นำได้อีกครั้งหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ